สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองทุกท่านและลูกๆแจ้งวิทยาที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูจุ๊บนะคะ วันนี้คุณครูจุ๊บมีนิทานสนุกๆมามอบให้เด็กๆด้วยนะคะ ในนิทานเรื่อง ไปอย่างไรดีนะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
ตุ๊กติ๊กกับตุ๊บปองสองพี่น้องยักคิ้วหลิ่วตา วันนี้ดีใจหลายหลายพรุ่งนี้จะได้ไปเยี่ยมปู่ย่า พ่อยืนยิ้มเพล่เก๋ไก๋พวกเราจะไปอย่างไรดีนะ รถไฟรถทัวร์เรือดี รถไฟฟ้าแท็กซี่เครื่องบินลัดฟ้า รถไฟฉึกฉักฉึกฉักปูนปูนช้ามากไม่ไปละจ้า รถทัวร์แป้นแป้นปานปานอุ๊ยช้าเหมือนกันไม่ไปละจ้า นั่งเรือลอยน้ำละล่องตุ๊บป่องตุ๊บป่องไม่ไปละจ้า รถไฟฟ้าหรือรถแท็กซี่ไม่มีไม่มีไปบ้านปู่ย่า เครื่องบินบรือบรือไว้ไววิแพงเกินไปไม่ไหวละจ้า ปิ๊งปิ๊งพร้อมกันทุกคนงั้นไปรถยนต์ของเราดีกว่า ลูกๆนั่งเบาะข้างหลังพ่อขับแม่นั่งข้างพ่อข้างหน้า บ้านปู่อยู่ไกลหรือเปล่ากะดูคร่าวๆ4 ชั่วโมงกว่าๆทางกว่า300 กิโลโอ้โหโอ้โหไกลเหมือนกันนะ ถ้าไปรถไฟฉึกฉักใช้เวลาสัก6 ชั่วโมงกว่าๆรถทัวร์ไม่ต่างกันนักใช้เวลาสัก5 ชั่วโมงกว่าๆถ้าไปเครื่องบินเร็วดี50 นาทีถึงบ้านปู่ย่า รถยนต์ของเรานี่แหละได้พักได้แวะไม่เมื่อยไม่ล้า ขับมาเกือบ5 ชั่วโมงพ่อขับรถตรงไปรั้วข้างหน้า รั้วกระถินเขียวเขียวสดสดชะลอจอดรถหน้าบ้านปู่ย่า ใต้ต้นมะขามเทศใหญ่บนแคร่ไม้ไผ่นั่นไงปู่ย่า พ่อแม่ไหว้ย่าไหว้ปู่หลานๆนั่งคู่กราบปู่กราบย่า ปู่ย่าอารมณ์ดีดียิ้มแย้มตาหยีถามหลานหลานว่าคืนนี้จะนอนกับใครหลานตอบเสียงใส นอนกะปู่กะย่า
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากได้ชมนิทานกันไปแล้ว สนุกกันไหมเอ่ย เด็กๆอย่าลืมนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูจุ๊บก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย